ที่ตานี้จะเป็นยังไง แปะ แปลกว่าไหม
หึ
คือไอ้ตอนที่เราอะไรวะเรียกว่าอะไรนะ
อะไร อะไรฟุก
ถ่ายไม่เคยเล่นดีสักทีเอ้ยไม่ใช่ถ่ายไม่เคยเล่นดีสักทีไอ้ตอนไม่ถ่ายนี่เล่นดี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 จนหาเปรียบอะไรเปรียบไม่ได้เลย จริงๆนะ เรามาอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ
ฉันจะออกมานี่แล้ว
ไม่ MC16 หรอกเพราะว่าสเปรย์ไม่เก่ง จริงจริงคือกูสเปรย์ไม่เป็นเลยมากกว่า
ยังไม่มีคนออกไปท่าเรือเลยเว้ยเจ๋ง ฉันจะไป
โอเคโชคดี
ท่าเรือ
ต้องรีซอรี่ไปหัว โอเคของแต่งปืนพร้อม โอเค
เฮ้ยแต่ยังไงพวกแกก็ต้องมาท่าเรือนั่นไง
พวกนั้นนะ มีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยละกันนี่ ว่าเปิดพัดลมอยู่ใกล้กันเลยนี่วะ โอ้ย มีใครอ่ะ
ไปละกูตายแน่
ทำไม
หึ่มเลยฟุกมันเลยหึ่มมันเลยหึ่มเลยเพื่อน
ตรงบ้านนะ
เออ
ขึ้นที่สูงนี่
ใจเย็นๆทุกอย่างมีทางออกเสมอ
ขอขึ้นที่สูงก่อนละ
ใครไปซัดมันวะ
เพื่อนเราเนี่ยไอตัวสีเบอร์2อ่ะ
แม่งโคตรไกลเลยสัตว์ อยู่ในวงก็ไม่อยู่นะเราเนี่ย มันได้เปรียบเด้อ
โอ้หลายคนเลยอ่ะ ยิงเลยไหม
ยิงเลยยิงอะไร
เห็นไอตัวศัตรูไง
ไอ้นั่นไม่มีจับฉันยิงไม่ได้หรอก
เออฉันยิงได้นะ
ไอ้ยิงอ่ะมันพอยิงได้แต่มัน
โดนไม่กี่เม็ดอ่ะ
ต้องนอนอะต้องนอนนอนอะนอนอะเข้า เพราะว่าไม่มีจับมันเจอสารวิเศษเนี่ย
เห็นโดดไปโดดมาอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวกูหาจับเจอก่อนเดี๋ยวกูไปใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงออกมาอีกครั้งดิ
แต่กี้จับไม่มีจับ
ไม่ใช่ เคลียร์ไปไหนแล้ววะ ยังเห็นโดดโลดเต้นอยู่แถวนี้อยู่เลย
ระวังโดนมันเหลี่ยมนะ โดนมันเหลี่ยมเก่งเนี่ยนะ ไอ้เชี่ยไม่มีจับจริงนะเนี่ย
มีแค่จับแดงว่ะ
แดงเลยเวอร์ชันนี้ไม่ได้โดดเด่นเลย
ใส่กับปืนกลมือก็พอได้อยู่
ตอนนี้ใช้แบริลด้วยต้องการจับขาตั้งตรงเลยอะ
โอ้ยอย่าไปใกล้ๆบ้านว่ะ แต่นี่มองไม่ค่อยชัด
โอ้ มีจับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ้าเพิ่งเห็นจับตัวเอง
อ้าวเพื่อนเราไปนู่นแล้ว
ไปไหน
เบอร์2วิ่งไปนู่นแล้ว
อ๋อมันก็ใจเกินเท่านั้นนะ เดี๋ยวไปงั้นเราก็ไปกัน
Enemies ahead!
โอเคเพื่อนได้เลยไม่มีปัญหา
มึงก็ใจเกิน
ฉันใส่หูฟังแล้วฉันจะไม่ได้ยินแกพูดแล้ว
ขอยิงลอกก่อนแล้วกัน แม่งเกินเมื่อกี้ ตอนยิงไปน่าจะโดนไม่กี่เม็ดเองอะ
ไม่โดนยิงได้ไงวะเพื่อน ไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้ตีนั้นยังอยู่ที่เดิมนะ
เออ
จริงๆงง
มันยังอยู่ตรงไหนกันอยู่เลยวะ แต่อย่าให้กูต้องใช้ยุทธวิธีที่กูเคยได้อ่านเจอมานะเว้ยเฟี้ยงระเบิดเข้าไปเอาปืนกลเข้าไปสาดอะแต่หลักการนั้นใช้ไม่ได้ว่ะ คิดเฟี้ยงระเบิดเข้าไปแล้วเข้าไปด้วยก็ตุ้มทั้งคู่อะ อยู่ไหนวะ เห็นอยู่อ้าวสัตว์โดนไปแล้วหนึ่ง
Enemies ahead!
โอ้ย เจอละ
ตรงไหน
Marked a location. Help! Enemies ahead!
ไปไม่ได้อะไปโดนยิงแน่ มันเข้าไปลึกเกินไป แล้วเข้าไปช่วยไม่ได้ว่ะจริงๆนะ เข้าไปก็ตายอ่ะ ว่างั้นไหม ไป อ้าว ตายไปแล้ว อุ้ยเจีย เห็นยัง
ฟุกดูในเมืองไหมนะ มีคนอยู่
โอ้ย เชี่ยรถมา
Marked a location.
กูต้องห่วงไหมเนี่ย ห่วงสิ อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เสียวไส้เลยกูไม่รู้จะโผล่มาทางไหนบ้างเนี่ย อ๋อ นึกคุณ มันจะต่อดีวะเนี่ย มองไม่เห็น เห็นไหมเห็นแปะเห็นแปะเห็นป่ะ เดี๋ยวละ
โฟกขึ้นรถโฟกขึ้นรถ
เออคือรถเลยเหรอ ยิงซะหน่อย
เร็วๆโฟกเร็ว ไม่น่าทันละ มันดักแน่
โอ้โหอย่างนั้นเนี่ย จะขึ้นหรือจะวิ่งไป ใช้มีทางเลือกอยู่แค่เนี้ย ขอไปยิงด้วยดีกว่า เฮ้ยตาหลังกี้เลยเขาดีเทียบกับตานี้แล้วแปลกๆเนาะ ตั้งค่ายตรงนี้อ่ะ รถมาเนี่ย ในรถแปะรถ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลยไหม
นอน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 ไว้นอนไว้นอนไว้
เข้าไปนู่นแล้วอ่ะไปเอาไอ้ดับซะด้วยดิ
ถ้ามีคูณหกก็อยากจะยิงอยู่หรอ
โอ้ยมันไปขึ้นไปบนบ้านแล้วแปะ
บ้านไหน บ้านไหน
Watch out!
อ๋อ นึกว่าตรงแถวๆนี้
ถ้ามาขึ้นตรงนี้เราก็สอยได้เลยอะ โอ้โหยิงกันสนั่นเลยไอ้คนนั้นเขาเถอะ เฮ้ยมันอยู่บนเขาอะ
หืม
อยู่บนเขา
Marked a location.
อยู่บนเขาแปะ
อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
ไงมาแล้วหนึ่งคน
ไหนไหนมาแล้วเหรอ
เออมันใกล้เข้ามาแล้ว นี่ดีกว่ามองเห็นง่ายกว่าเยอะ ไงตรงนี้มาแล้วมาข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย สอยได้ไหม
เห็นแล้วใช่เห็นแล้วใช่เห็นแล้ว
สองตัวเลย ยิงเลยไหม เจอแล้ว นี่สอยหลังแม่งเลยสัตว์ ให้ไปช่วยไหม
โอเคยิงมาได้นะ
เอออยู่ไหนวะเจอละ
เฮ้ยอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้น
โอ้โหได้ตัวหนึ่งก่อนจาก ได้คนที่มาซ่อนตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ตื่นเต้นจริงๆเลยแปะ
หืม
ได้คิวช่วงท้ายๆด้วยได้น็อกตวง เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวที่มาคิวได้ช่วงท้ายๆนะแป๊ะนะ
อืม